เพียงแรกพบโดนสะกดต้องมนต์ดังนางฟ้าลอยลงมาเล่นกล เธอคนนี้ใช่ไหมที่ตามหาหลงรักเธอเมื่อรอยยิ้มเธอส่งมา อยู่ตรงนั้นในใจมีใครไหม ที่ตรงนี้ฉันยังไม่มีใคร อยากให้เธอลองเปิดใจอยากให้เธอลองเปิดใจเพียงคุณรับรักผมไป
มันจะดีกว่านี้ถ้าเธอมองกลับมาคงจะเยี่ยมไปเลยหากว่าเราได้สบตาอยากที่จะสวมกอดยามที่เธอนิทราคุณคือคนที่ใช่ just the way you are ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ที่เราได้รู้จักกันทุกช่วงเวลามันคือความสุขที่สุดคือเธอที่สำคัญสิ่งเล็กๆในหัวใจที่เขาเรียกกันว่าความรักหากฉันจะบอกเธอไปตอนนี้รู้ดีไม่ดีนะ เก็บหน้าเธอไปฝันเธอคือความสุขที่ผมมีไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนๆยังคงยืนยันคำคำเดิมที่มีโลกใบนี้มันสดใสรักมันเอ่อล้นเกินกะเก็บซ่อนอารมณ์ไว้เธออาจสงสัยเธออาจสงสัยหรือมีบางอย่างที่คิดอยู่มีคนมากมายบอกผมเจ้าชู้ผมเองก็รู้ตัวเองอยู่จะหยุดเพียงเธอให้โลกได้รู้ว่าเลิกเจ้าชู้ได้เพราะเธอ
เพียงแรกพบโดนสะกดต้องมนต์ดังนางฟ้าลอยลงมาเล่นกล เธอคนนี้ใช่ไหมที่ตามหาหลงรักเธอเมื่อรอยยิ้มเธอส่งมา อยู่ตรงนั้นในใจมีใครไหม ที่ตรงนี้ฉันยังไม่มีใคร อยากให้เธอลองเปิดใจอยากให้เธอลองเปิดใจเพียงคุณรับรักผม ไป
And now you make me feel like a first love ทำหัวใจผมลอยไป it can fly like a bird จะให้ผมเรียกมันว่าอะไร It is love เวลามันอาจไม่พอต้องการอะไรที่จะมาแลกกับ this love Whatever you want me to prove just let me know and I will do ไม่มีบ้านหลังใหญ่และไม่มีรถหรูมีแค่ใจเพียงดวงเดียว Can you be my boo ตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเจอโทรศัพท์ผมไม่มีพินเป็นไปได้ไหมถ้าหากว่าผมจะแลกเบอร์ เพียงแค่แลกเจอใจผมบอกว่าใช่เลย แค่ได้เห็นเพียงหน้าคุณทำผมแทบเป็นใบ้เลย Your cheek your eye your lip your style ทุกสิ่งที่เป็นเธอทำผมแทบจะคลั่งตาย ขอแค่เป็นเธอผมยอมแลกกับทุกๆสิ่งผมยอมให้ได้ทุกอย่างขอให้รักเรามันเป็นจริง
เพียงแรกพบโดนสะกดต้องมนต์ดังนางฟ้าลอยลงมาเล่นกล เธอคนนี้ใช่ไหมที่ตามหาหลงรักเธอเมื่อรอยยิ้มเธอส่งมา อยู่ตรงนั้นในใจมีใครไหม ที่ตรงนี้ฉันยังไม่มีใคร อยากให้เธอลองเปิดใจอยากให้เธอลองเปิดใจเพียงคุณรับรักผมไป